สวัสดีค่ะ จากร้าน TJ Auto Max หรือร้านต้นยางยนต์นะคะ วันนี้เป็นวันพฤหัสวันที่ 2 ธันวานะคะ ก็ใกล้จะสิ้นปีแล้วเนาะขึ้นปีใหม่ก็ ขอให้ทุกคนมีความสุขละกันค่ะ วันนี้คุณลูกค้าขับรถนิสสัน Navara นะคะ ใส่ล้อกระทะเข้ามาจัดเป็นล้อแฟชั่นขอบ 16 ไว้สำหรับบรรทุกของนะคะทำไมถึงจัดขอบ 16 แล้วบรรทุกของได้เพราะแก้มยางมันเยอะ มันจะมีความยืดหยุ่นสูงค่ะ คือถ้าจัดเป็นขอบ 18 หรืออะไรอย่างเงี้ย เวลาที่บรรทุกลงมารถก็จะตัวล้อเนี่ยต้องรับแรงทั้งหมด แก้มยางด้วยความที่มันเหลือน้อยเนี่ยก็จะบรรทุกได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ถ้าแก้มยางเยอะ ความยืดหยุ่นมันก็เยอะค่ะก็เป็นขอบ 16 ตรงรุ่นเขาเลยนะ 6 รู 114 เป็นล้อแม็กของ Oasis นะคะ 6 รู 114 ขอบ 16 จับคู่กับยาง Firestone ค่ะ ใส่ขึ้นมาแล้วสวยงามเลยบรรทุกได้เช่นกัน นี่เลยค่ะ ถ้ามองระยะไกลๆนี่สีดำคุมโทนดำหมดเลยสวยงาม บอกเลยรวมเทิร์นจ่ายไม่แพงนะคะ ชุดนี้ คุณลูกค้าท่านไหนสนใจเป็นล้อเดิม ล้อแฟชั่น ล้อพร้อมยาง ยางเปล่า ล้อเปล่า ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ตามเบอร์ที่ทิ้งไว้ภายใต้คลิปเลยนะคะ ร้านเราตั้งอยู่บนถนนเทียนทะเลนะคะ เลยซอยเทียนทะเล 21 มา 200 เมตร เป็นร้านเต็นท์ร้านเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะคุณลูกค้า คุณลูกค้าไม่ท่านไหนไม่สะดวกเข้ามา add ไลน์เข้ามาคุยกัน ส่งรูปล้อ รูปแม็ก รูปยางยืนยันกัน เรามีบริการจะส่งทั่วประเทศไทย และมีบริการติดตั้งนอกสถานที่ในกรุงเทพและปริมณฑลด้วยนะคะ ในวันนี้แอดมินขออนุญาตลาก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ